เวลาไปข้างนอกทุกคนทักไหม
ทักครับ
ทำไมดูเด็กอ่ะ
ใช่
มันต้องมีเคล็ดลับแต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกัน
ข้างหน้านี่เลยเจ๊
ถูกต้องถ้าคุณผู้ชมจะตามเอไชยามิตรชัยวันนี้มาถูกทาง
ข้างหน้านี่เลย ปีนี้เข้าปีที่2แล้วนะที่ผมทานคอลลาเจนมา
อืม
คอลลาเจนมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผิวพรรณของเราก็เหมือนกันนะครับเจ๊สังเกตใช่ป่ะเวลาที่เรามันขาดคอลลาเจนมันขาดน้ำอะฮะ
อืม อืม
มันก็จะเหี่ยวจะย่นไปตามกาลเวลาเขาก็ถามผมอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมทานตัวนี้แล้วแม่ๆครับที่เป็นแฟนคอลลาเจนรังนกแจ่มใสเนี่ย
ใช่ อืม
ที่เคยทานกระปุกแดงๆใช่
กระป๋องแดงๆใช่ไหม อ๋อ
แต่ตอนนี้ครับมาในโฉมใหม่พรีเมียมกว่าเดิม
เป็น ว้าว
ตัวนี้เลยฮะเป็นห่อสีทองตรงหน้าผมคอลลาเจนรังนกสีทองเวลเน็กซ์แบรนด์แจ่มใส
อือฮึ
มีสัญลักษณ์เวลเน็กซ์ขึ้นมาสังเกตเห็นไหมครับตรงด้านมุมนี้
ในซองนะได้ไปแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ตัวนี้ฮะเขาปรับสูตรใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่าจริงๆนะเวลเน็กซ์เนี่ยเป็นงานวิจัยรองรับของมหาวิทยาลัยเกียวโตที่ประเทศญี่ปุ่นเติมแล้วเดี๋ยวเวลาสั่งไปแล้วคุณพ่อคุณแม่พลิกหลังห่อดูก็ได้ฮะสารสกัดที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็คือพรีเมียมทั้งนั้นเลย
อืม
ก่อนอาหารเช้า
อืม
แล้วก็ก่อนอาหารเที่ยงอีก2ซองเท่ากับว่าวันหนึ่งอ่ะคุณทาน2ครั้ง แล้วก็อันนี้ผลงานวิจัยนะครับผมไม่ได้พูดเองนะฮะถ้าทานครบโดสแบบครับคอลลาเจนมันจะเติมให้กับร่างกายเราครับ
อืม ค่ะ
แล้วมาวันนี้มีโปรดีๆมานำเสนอครับวันนี้ซื้อ1แถม1
390 บาทได้2ห่อเอาช็อปกันเต็มที่เลยค่ะ